ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
โนสักเก
สา ธุอามาปเต ข้าพเจ้าได้สมาธิและเป็นปัจจัย อันประกอบแก่ ถึงมรรคและผลพ้นทางพระนิพพานในอนาคตการเมืองนานโนเถิด
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ธัมโมสัพจังโสตโพ ติ ขอนอบน้อมแด่พระไตรรัตน์ ขอประทานโอกาสแด่พระคุณเจ้าทั้งหลาย ตลอดศิษยานุศิษย์ญาติมิตร พี่น้องวงศาคณาญาติคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้มาประกอบศาสนกิจพิธีในการวันรับตายายในวันนี้ณธรรมศาลาของวัดเกษตรารามนาสะอมหมู่ที่3ตำบลท่ามะดังอำเภอนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พี่น้องพร้อมร่างกันมากมายพอสมควรณธรรมศาลา นาศีลบูชาพระรัตนตรัยฟังเทศน์ฟังธรรมฟังพระคุณเจ้าสาธยายพุทธบท มาการบุญญาณิธิของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวด และบรรดาลูกหลานเหลนโหลนวงศาคณาญาติแห่งเปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว และแม้แต่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม เราจะประกอบด้วยกองการบุญกองบุญกุศลใหญ่โตมโหฬาร เพื่อที่จะอุทิศกรรมนาผลส่วนใดส่วนหนึ่งให้แก่เปตชนทั้งหลายเหล่านั้น ความดีทั้งหลายยกหวนลึกนึกถึงบุญอุปมาการที่พ่อแม่เคยชุบชูผู้เลี้ยง เราก็อดที่จะทำบุญไม่ได้ เราชาวพุทธเราชาวไทย ก็เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณอยู่แล้ว เมื่อคุณอุปมาการมากมายเท่าใด เราก็ยิ่งทำบุญมากมายขึ้นเท่านั้น อุปการีชนทั้งหลายเป็นต้น น้องหนูบางคนเห็นบางงานเทศกาลเดือน 10เป็นวันที่ เราทั้งหลายจะต้องมาร่วมกันประกอบตัวบุญกองกุศลอันยิ่งใหญ่ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าวปลาอาหารมังสาเวลาผลผลไม้รากไม้ในฤดูกาลนี้ ถ้าสมัยเราทำนาข้าวกล้าก็จะออกรวงสู่ช่อก่อสมัย เป็นเวลาที่ส่งของบุญจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณพ่อคุณแม่ได้สรรสร้างยังไม่ตกจากปากของเราท่านทั้งหลาย แต่มาในสมัยนี้ยุคนี้ ระบบเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองการตลาด และการคมนาคม มันมากของบุคลากรหลากหลายฝักฝ่าย ล้วนที่จะอดเสียไม่ได้ สิ่ง ที่เราขายเป็นสิ่งที่มีราคาน้อยด้อยนิด จึงมันไม่สมประกอบ ระหว่างรายได้กับรายจ่ายซึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจเมื่อรายจ่ายมากกว่ารายได้ เราก็จำเป็นที่ต้อง สำรวมระวังในการจ่าย ใช้ลุยลายเหมือนกับภาษาโบราณใช้ไปไม่มีเหตุไม่มีผล ทุกอย่างกระทบมาถึงพระสงฆ์องค์เณรที่อยู่ในวัดด้วยญาติโยมพี่น้องพุทธ ระบบเศรษฐกิจถ้าพี่น้องไม่มีข้าวกินพระก็ไม่ได้กินข้าว พี่น้องไม่มีเงินจ่ายพระก็ไม่มีจตุปัจจัยไทยทานที่จะ ทำบุญทำกุศล เพราะเราท่านทั้งหลายเห็นอยู่อยู่แก่ใจแล้วว่า สิ่งที่เจ้านำมากล่าวในขณะนี้ มันเกิดขึ้นกับระบบสังคมบ้านเราอย่างรุนแรงเหลือเกิน ทั้งหลายมีมากมายหลายขุม มีมากมายหลายวิบากกรรม มีมากมายเหมือนกับทัณฑสถาน เป็นขุมหลุมนรกตกลงไปไฟแดง น้ำกรด หรือเปลวเพลิงกาฬไฟสดทั้งหลายลุก ที่เขากล่าวไว้ในเปตวิสัยในขันธ การนิบาตของเรื่องเกี่ยวกับเปตวิสัย เปรตทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้รับทุกขเวทนาก็โอดอ้อนร้องครวญครางดีดผิวอันน่าหวาดหวั่นสะพรึง สรีระวรกายของเปรตคือบุคคลผู้เป็นบาปหนาอันรุนแรง น้ำเลือดน้ำเหลืองจะไหลโซมไปทั่วสารพางกาย อาหารการกินก็ไม่รู้ใครเป็นผู้ส่งให้ญาติโยมผู้ไหนเป็นผู้ส่งให้หรือไม่ได้ส่งไม่ได้อุทิศถวาย ไว้ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานยิ่งกว่าแม่งัวเลี้ยงลูกวัวอยู่ นายบิณฑบาตทั้งหลายคอยใช้หอกใช้ดาบสาวแหลมโชมอนข่มขู่ระราน ไม่มีความเป็นอิสรภาพ ฉะนั้นความเป็นอิสระแล้วก็ไทยนี่แหละคำว่าไทยเชื้อชาติไทยเราชาวไทยนี่แหละเรียกว่าอิสระ คือไม่มีใครมาคุมคอ จับกุมคุมขังบังคับขู่เข็ญ เมื่อเราหิวกระหายไม่มีที่สิ้นสุดก็ไปเป็นเปรตเมื่อเราหวาดหวั่นพลันพรึงเป็นไปด้วยความหวาดกลัวก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเราได้รับทุกขเวทนาเป็นสัตว์นรกเมื่อเราเป็นผู้บาปกรรมไปด้วยในอบายมุขทั้งหลายก็เป็นสัตว์ เป็นเปรตวิสัย นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและสัตว์นรก นรกนี้เขาเล่าไว้ในขันธสูตร ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าหวาดหวั่นพลันพรึง ไฟทั้งหลายเหล่านี้จะเผาพี่น้องทันที ไม่ใช่เผาเมื่อเราทั้งหลายตายไปแล้วขณะที่เรายังเป็นอยู่กินไม่ได้นอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวกกระวนกระวาย ร้อนรุ่มโมโหโกธาโกรธกริ้วกระทืบบาดหน้าตาเป็นยักษ์เป็นมารผิวหนังดำแดง ดำเขียวเกิดอาการที่เราโมโหมาก ก็มีจนถึงกับความเป็นความตายก็พอมีบ้าง นี่แหละญาติโยมพี่น้องพุทธบริษัท ฉะนั้นเราจงเลือกตัวนี้ออกให้ได้ สาธุโลกานังกตัญญูกตเวทิตา ความกระทำความดีเป็นเครื่องหมายของคนดีคนดีจึงมียี่ห้อและประโยชน์อะไรรับว่าเราเป็นคนดีโดยไม่ต้องใครมาตีตาให้กับเราแม่เราดีต่อลูกดีต่อหลานดีต่อภรรยาดีต่อสามีดีต่อเพื่อนฝูงครอบครัวเพื่อนบ้านทั้งหลาย การพูดการคุยในสังคมกันไม่อวดอ้างโอหังอมังการ ไม่เป็นใหญ่ไม่ใช่เรารู้มากแล้วคุยสำคัญคนอื่นไม่ใช่เรารู้น้อยแล้วไปตัดคอผู้อื่น คนโบราณเขาว่ารู้มากยากนานรู้น้อยก็รำคาญอันนี้เป็นต้น สมัยครั้งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นต้นมาตั้งแต่พระกุศลโธพระโกนาคมพระมหากัสสปะพระสมณโคดมและเป็นธรรมต่อไปในศาสนาของพระศาสดาอริยเมตไตร แต่พระพุทธเจ้ามีตำนานเล่าขานอยู่มากมายว่าวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารนอนหลับฝันไปและเห็นญาติร้องไห้ครวญครางเพื่อปีตาข้างขวาเดินหิวอาหารต้องการที่จะกินอาหาร พระเจ้าพิมพิสารไปถามพระพุทธเจ้าในเวฬุวันพระพุทธเจ้าบอกว่าเกศบรรดาญาติของท่านต้องการจะกินอาหารท่านส่งให้พระสงฆ์พระเจ้าสงฆ์เถิด พระเจ้าพิมพิสารต้องนัดคนจำนวนคนข้าทาสบริวารทั้งหลายหุงข้าวปลาอาหารอันเลอรสเลออร่อยให้บรรดา พระสงฆ์ทั้งหลายแต่ถวายพระภิกษุจำนวนเป็นร้อยเป็นพัน ภิกษุสามเณรเป็นร้อยเป็นพันฉันภัตตาหารเสร็จภารกิจพระเจ้าพิมพิสารกลับไปสู่พระราชมณเฑียรทองของพระองค์ก็นอนหลับฝันต่อไปว่า บรรดาญาติทั้งหลายได้กินอาหารดีใจโดดกระโดดโลดเต้นเดือดกลิ้งในอาหารทั้งหลายเหล่านั้นกินไปพลาง แต่เสื้อผ้าอาภรณ์ไม่มีที่จะพันกายแม้แต่ทีเดียว ความเป็นหญิงก็เห็นชัดแต่ความเป็นเพศหญิงความเป็นชายก็เห็นชัดแต่ความเป็นชายความเป็นอสุรกายร่างกายน่าเกลียดน่ากลัวเต็มด้วยแผลเวอะหวะจีวรและภิกษุสามเณร เสื้อผ้าสบายผ้าสังฆาฏิผ้าอาบน้ำมนต์ต่างๆญาติทั้งหลายก็ได้นุ่งได้ห่มผ้ามีความกายอบอุ่นเหน็บหนาว ก็หายมาหลายวัน ก่อนหน้านั้นมันร้องร่ำคร่ำครวญหวีดหวิวปรากฏกับจำนวนเองเป็นสถานที่หลานไม่ได้หลับได้นอน ถึงความวุ่นวาย ช่วยเป็นชนทั้งหลายที่จะไปได้มีอาทิตย์มากาย เราซึ่งเป็นปุถุชนไม่รู้หรอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีจริงหรือไม่ เมื่อโลกนี้มีเมื่อวาน วันนี้ก็มีอยู่ เมื่อวันนี้มีอยู่พรุ่งนี้ก็จะมีเป็นแน่ ถ้าสมมติว่าเราตายไปตั้งแต่ในคืนนี้พรุ่งนี้เราลืมตาขึ้นมาไม่มีลูกมีหลาน ว้าเหวเอกากายเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแห่งกายอสุจิ บางคนหลงรูปหลงนามเลยโฉมและอวรักษ์เพียงไหนความสะสวยหล่อหล่อแข็งแรง เมื่อวันหนึ่งวันใดเราร่างกายทรุดลง อ่อนเตี้ยเสียขาในตาบอดไปทั้งหลายเหล่านั้นจะช่วยเราบ้างในโลกนี้ โลกนี้คือเหมือนนรกโลกนี้เหมือนอสุรกายโลกนี้เหมือนเปรตโลกนี้เหมือนสัตว์เดรัจฉาน โลกนี้ไม่น่ารักไม่น่าอภิรมย์ยินดีอยากเป็นนี่อยากไปเป็นนั่นอยากไปเป็นนี่ ความเป็นสัตว์ด้วยอะไรก็ตามมนุษย์จะกินสักกี่มื้อก็ตามกินพอสมควรแก่การมีชีวิตอยู่ มนุษย์บริโภคกามโภคิยะจะบริโภคกานา เจ้าร้อยนายร้อยนายพันนาหมื่นนาเราทั้งหลายเหล่านี้ก็มีความอยากอยู่ทั้งไป เมื่อมนุษย์มีความอยากก็เกิดการกระทบกระทั่ง เบียดเสียดซึ่งกันและกันวุ่นวายชิงแย่งชิงดีชิงเด่นไม่รู้จักน้องน้องไม่ฟังพี่ผีไม่ฟังคำลือไทย ที่คำโบราณทั้งหลาย ครอบครัวจึงทะเลาะวิวาทบาดหมางกันลงจากบ้านไปไม่โบกมือสายหน้าหันหน้ากลับหันหลังให้ ความเป็นอย่างนี้ และฉะนั้นเรามาในสถานที่นี้ มาทำไม มาวันนี้เรามาแสดงอาบัติซึ่งกันและกัน เรามาแสดงความถูกต้องซึ่งกันและกัน อาบัติที่พระภิกษุใหม่เพิ่งบวช1 พรรษาที่มันท่องว่าสัพพตาอาปัตติโยโรเจมิสัพพตาปัตติโยโรเจมิ วันนี้พี่น้องมาขอสมาโทษซึ่งกันและกัน ที่เราว่าเรามาคนดังเจ้าเวกวงเมื่อเดือน 10ที่เขาว่า คนดังลั่นเมื่อเดือน 10เดือน 10เรานานๆจะพบกันเราก็คุยกัน ป้าเป็นอะไรนะเป็นอะไรสบายดีไหมอยู่ที่บ้านมีลูกมีหลานกี่คนมีทำอะไรกินบ้างรายจ่ายรายได้ดีไหมน้ำบ้านริมคลองน้ำท่วมไหมบ้านริมป่าป่ามากมายไหม เรามาวันนี้เรามาอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน อาคารวินัยวินัยสำหรับคนไม่มีบ้านอนาคารยวินัยวินัยสำหรับคนไม่มีบ้านอานาคารยวินัยวินัยสำหรับคนมีบ้าน ญาติโยมพี่น้องพุทธบริษัททั้งหญิงทั้งชายน้องหนูอยู่ในอนุบาลก็มีวินัย ครูคุมให้กินพร้อมกันให้นอนพร้อมกันให้เรียนหนังสือพร้อมกันให้ดินสอคนละเล่มเท่ากันให้สมุดคนละเล่มเท่ากันให้บรรทัดคนละชิ้นเท่ากัน เราจึงมาทำบุญอย่างพร้อมเพรียงกัน ฉะนั้นขอขอบพระคุณญาติโยมพี่น้องอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย สึกนึกได้สักครั้งหนึ่ง ถ้าพี่น้องนึกได้ก็ดีแล้วแต่ถ้าพี่น้องยังนึกไม่ได้พอนึกได้ก็นับว่ามีส่วนในการแสดง มีอานิสงส์ในการเทศน์ พี่น้องคนจนก็มานั่งสาดพื้นเดียวกับพี่น้องคนรวย เราทั้งหลายไม่มีคนรวยไม่มีคนจนมีคนแต่ความเป็นมนุษย์เสมอกันมนะแปลว่าใจอุปยะแปลว่าสูงพี่น้องจึงมีจิตสูงเหมือนกัน กตัญญูกตเวทิตาได้โต้ตอบขอบคุณตอบแทนจิตวิญญาณปู่ย่าตาทวดหลากหลายแต่เราก่อน มีไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์สื่อสารอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไม้สอยสมัยใหม่ ชาติหน้าฟ้าใหม่อาจจะรุ่งเรืองเจริญรุดหน้ากว่านี้ก็เป็นได้เราท่านทั้งหลายจึงอย่าได้ประมาทมัวเมา ถ้าพี่น้องตายจากโลกนี้ไปแล้วได้เกิดเป็นมนุษย์อีกด้วยศีลห้าประการเขาเรียกว่าสามัญมนุษย์หรือเรียกว่ามนุษยธรรม ก็พี่น้องมีศีลห้าประการพี่น้องได้เกิดเป็นมนุษย์ต่อไปอีกถ้าพี่น้องมีหิริโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปมีขันติมีหิริโอตตัปปะเราเรียกว่าเป็นเทวธรรม แต่ถ้าพี่น้องลุล่วงด่างพร้อยไปในอบายมุขทั้งหลาย ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไปสิ่งทั้งหลายคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานดีดสีที่เป่าสัพเพเหระไม่ทำการทำงาน พี่น้องอาจจะต้องทนทุกขเวทนาหมั่นสร้างบุญซะก่อนเหมือนดอกบัวมีสี่เหล่าดอกบัวหนึ่งบานแล้วดอกบัวหนึ่งยังเริ่มบานดอกลงหนึ่งสองสามมันจะบานได้ดอกบัวเหล่าที่สี่ก็ไม่สามารถจะบานไหวสบายใจสุขโขสโมสรวัฒนาเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีสีสุข สะสวยหล่อเหลาโอเก๋ อิ่มหมีพีมันสนุกสนานเหมือนเรามาในงานบุญเดือน10ในวันนี้และวันต่อไปปีหน้าฟ้าใหม่แต่เราไม่เป็นไม่พลัดพรากหายจากกันเราคงจะได้พบปะเจอกับพวกเพื่อนฝูงพี่น้องของเราทั้งหมดในศาลาหลังนี้อีกต่อไปแห่งพระศาสดาเจ้าทุกๆพระองค์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกรูปพระอรหันตเจ้าทั้งหลายพระขีณาสพผู้สิ้นแล้วซึ่งอาสวะกิเลสพระอเสขะและพระเสขะบุคคล และอริยบุคคล8มรรค4ผล4 1พระนิพพานจงเป็นของญาติโยมพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในอาณาจักรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนาถ ขอท่านเจริญจงมาเจริญด้วยอายุมั่นขวัญยืนยาวนานเป็นร้อยร้อยปีวันนะความสบายกายสบายใจผิวพรรณผ่องนวลสะสวย มีกำลังและความคิดความอ่านสติปัญญาและสังขารเดินได้ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่าแขนขาพี่น้องไหว้พระก็ไหว้ได้บูชาเทพก็บูชาได้ทอดศีลก็ทอดได้ ทอดผ้าป่าก็ทอดได้งานศพสวดบวชแต่งเราไปได้ด้วยพละกำลังที่เรามีอยู่ ขอพี่น้องเจริญด้วยความรู้ยศถาเงินตาตำแหน่งพ้นทั่วทุกตัวคนทุกคนทุกท่านเทอญ
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสที ภวันตุเต
อันตมยังอุทิสนาทิตานากาตายโยปนามาเส